สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Thip Thip Channel ในวันนี้ทิปก็จะพาทุกคนไปตะลุยกินกันที่ตลาดปลาบางแสนกันค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับนี่เลยค่ะ ประตูโทริอิ ซึ่งก็จะเป็นทางเข้าแล้วก็เป็นจุดเช็คอินของที่นี่เลย ว่าแล้วเราก็เริ่มภารกิจตามหาร้านของกินอร่อยๆกันเลยดีกว่าจ้า และตอนนี้เราก็เจอแล้วกับร้านแรกของเรา เครปเย็นฟุตตี้ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายรสชาติ ไม่ว่าจะใส่ถ้วย ใส่ถาด หรือจะใส่กล้วย ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ ห้าเก้า หกเก้า แปดเก้า บาท ส่วนวันนี้ของเราก็จะสั่งเป็นไส้ช็อกโกคาราเมลกล้วยหอมค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แล้วเขาก็จะมีบิลให้เราเขียนด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไหน เสร็จแล้วก็เอาไปยื่นให้กับน้องๆข้างในเลยจ้า นั่งรอกันต่อ ใกล้กันก็จะมีร้านขนมปังทามายากิ แล้วก็ร้านทาโกยากิ แต่ละร้านน่าทานทั้งนั้นเลย ได้มาแล้วค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงมาชิมกันเลย คำแรกดูจากสีหน้าแล้ว อืม ยังค่ะ ยังไม่รู้ คำหนึ่งละกัน โอ้ รสชาติจะเป็นยังไง ดูจากสีหน้าเอาเลยจ้า ไปต่อกันเลยจ้า แต่ระหว่างทางทิพย์ก็ขอแวะโทรหาคุณตากล้องก่อนนะคะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ปลาทูยักษ์ก็มาค่ะ ขอถ่ายรูปสักหน่อย และตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งโซนนี้อยากจะบอกว่าของกินเยอะมาก ร้านค้าก็ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น feel เหมือนมาเดินเที่ยวที่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย และตอนนี้เราก็มาเจอกับร้าน ซึ่งเป็นร้านที่ใครมาก็ห้ามพลาด นั่นก็คือ ร้านชานมที่มาพร้อมกับวิปปิ้งสูง สูงเหมือนยอดเขาฟูจิ แต่คิวยาวมากค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเรารอได้ เพราะเรามาเพื่อสิ่งนี้ ถึงคิวเราแล้วก็มายืนรอเลยจ้า น้องเขาก็จะทำให้ดูแบบสดๆกันเลย บีบเข้าไปบีบบีบ สูงไหม สูงไหม ยังค่ะ ยังไม่หมด นี่ได้มันแล้ว อดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ขอชิมก่อนละกัน อืม รสชาติคือนุ่มละมุน ไม่เลี่ยนนะคะ อร่อยค่ะ สาวๆคนไหนไม่กลัวอ้วน แนะนำร้านนี้เลยจ้า ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ตามมาด้วยถ่ายรูปที่ตู้สติกเกอร์กันหน่อย ที่นี่เขาก็จะให้เราถ่ายรูปเอง ยิ้มเอง จะ action ท่าไหนก็จัดไปเลย ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็จะได้รูปสติกเกอร์หนึ่งแผ่นสี่รูปแบบนี้เลยจ้า และที่พลาดไม่ได้ก็ต้องนี่เลย ตู้หยดเหรียญตุ๊กตาโมเดล ซึ่งหากใครไม่มีเหรียญที่นี่เขาก็จะมีตู้ให้แลกเหรียญด้วยนะคะ ส่วนราคาก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึง หกสิบ บาทค่ะ สองสาวได้ตัวอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้โห แต่ละคนไม่ยอมกันเลย คนน้องก็ได้ตัวยูนิคอร์นไปเลย ส่วนคนพี่ก็ได้ชินจัง ได้ของเล่นตุ๊กตาโมเดลกันแล้ว เราก็ไปเดินหาของกินกันต่อดีกว่าค่ะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับโซนนี้ ก็จะเป็นลานกว้างๆ มีโต๊ะให้นั่งทาน ฟังเพลงเบาๆ ว่าแล้วเราก็ไปต่อกับการทำภารกิจตามหาของกินกันดีกว่าค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เราก็มาหยุดอยู่ที่ร้านนี้เลย หนังไก่เขย่ากรอบ ราคาก็เริ่มต้นที่ ห้าเก้า เจ็ดเก้า และก็ เก้าสิบเก้า ตามขนาดไซส์ ในส่วนของรสชาติจะกรอบและอร่อยแค่ไหนไปฟังเสียงกันเลยจ้านอกจากโซนอาหารและของกินเล่นแล้ว ที่นี่ก็ยังมีโซนอาหารทะเลสดๆด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อกลับบ้านเป็นของฝาก ฝากซื้อ หรือจะนั่งทานที่ร้าน ก็มีบริการทำให้ทานกันสดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู ปลา หมึกช็อต หรือจะเป็นอุนิสดๆ กับหอยเม่นเป็นๆ ราคาก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองจ้า หากใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวและพักผ่อนในวันหยุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นสายกิน สายเที่ยว สายถ่ายรูป หรือจะสายไหนๆ ปักหมุดที่นี่ไว้เลย ตลาดปลาบางแสน แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มาแล้วได้ฟิลเหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่น รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน และในคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ทิปก็ขอทิ้งท้ายไปกับภาพบรรยากาศและวิวถ่ายรูปสวยๆของที่นี่ ตลาดปลาบางแสน ก่อนจากกันไปหากใครที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมกับคลิปอัปเดตใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ